ซีฟัตที่สองที่จะให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับนะกอบูลียตเรานี่ก็คือ เอ่อการเป็นหนึ่งอิจติมาอียะห์นะการเป็นอิจติมาการมีความเป็นหนึ่งอันเดียวกันการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคือการเป็นอิจติมาอียะห์เพราะด้วยกับการที่มีอิจติมาอียะห์นี่จะทำให้นุสเราะห์จากอัลลอฮฺตะอาลานี่ลงมาหาเราและก็โดยกับการที่ไม่มีอิจติมาอียะห์ไม่มีอิจติมาอียะห์ก็คือการแตกแยกเนาะไม่เป็นอิจติมาอีก็คือมันแตกแยกโดยกับสาเหตุที่ไม่มีอิจติมาอียะห์การนุสเราะห์จากอัลลอฮฺตะอาลาก็จะไม่ลงมาหาเราเราจะไม่ได้รับการนุสเราะห์การช่วยเหลือจากอัลลอฮฺตะอาลา มอนะ ซาได้เล่งเทมารกัตเทนิซามุดินเทบนเมมบัรแกบอกว่าข้อสาบานเลยว่าถ้าหากว่าคนคนหนึ่งหรือว่าคนมุสลิมนี่สมบูรณ์ในเรื่องของการซิกรุลลอฮ์ในการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาสมบูรณ์ในเรื่องของการตัสบีฮะห์สมบูรณ์ในเรื่องของการกล่าวตะฮลีสมบูรณ์ในเรื่องของการกล่าวซิกรุลลอฮ์ในเรื่องของการซิกรต่ออัลลอฮฺตะอาลามันความดีเหล่านี้มันสมบูรณ์มันมากมายจนกระทั่งถึงอารัชของอัลลอฮฺตะอาลาและก็การซิกรความดีเหล่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ตอบรับด้วยนั่นก็ยังไม่เป็นสาเหตุที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาให้การนุสเราะห์คนมุสลิมได้นอกจากโดยกับการโดยคนมุสลิมจะต้องมีการเป็นโยเทมีอิจติมาอียะห์จะต้องมีการเป็นโยเทมีอันหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นแหละคือทางที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาลงนุสเราะห์มาให้กับคนมุสลิมถึงแกบอกว่าเราตรงนี้นั่นก็คือคนทำงานกันทั้งเพดังนั้น แรงว่าถ้าว่าเป็นไปได้เราจะจดหรือเราจะเราจะจดในใส่ในสมุดในกระดาษหรือว่าเราจะจดใส่ในความจำของเรานะก็มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่านะของที่เรานำมาให้นี่ก็คือมันเป็นของฝากจากนิซามุดดินนะซึ่งก็คือส่วนมากแล้วจะเป็นนะการแล่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน